สวัสดีครับ SAYER Film นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ฟิล์มนะครับของพวกกล้องฟิล์มนะครับ แต่จะมีตัวนี้เป็นโมเดล H9 Lecto 35 GTN นะครับผม กล้องอื่นๆรุ่นอื่นๆนะครับยี่ห้ออื่นก็ใช้วิธีคล้ายๆกันนะครับผม อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับผมพวกวิธีการเปิดฝา หรือตอนกอกลับอะไรเงี้ยครับพวก OM บางทีก็จะมีปุ่มกอกลับด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับก็เปิดห้องฟิล์มก่อนนะครับ ดึง rewind knob ขึ้นมานะครับ ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดห้องฟิล์มออกมานะครับ หยิบฟิล์มของเรามานะครับ ก็หันตูดลงนะครับ ผมอย่างนี้หันด้านที่มีตัวแหลมๆนี้ลงนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ ดันตรงนี้ลงมานะครับผมให้มันลงล็อกนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ผมจะใช้นิ้วโป้งเนี่ย กดอันนี้ไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะดึงฟิล์มนะครับผม ดึงมาปุ๊บสังเกตว่าตัว นี้ก้านกอฟิล์มมันจะหมุนตามนะครับผมเราก็มาใส่ลงไปในร่องนะครับ ตรง winder ด้านขวานี้นะครับผม ร่องไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่ามันหันอยู่ทางด้านไหน อย่างเงี้ยครับ ให้มันลงไป แล้วผมก็จะ ดึงก้านกอฟิล์มหมุนมาให้ฟิล์มมันตึงนะครับ นิดนึงนะครับ ผมไม่ต้องตึงมากเดี๋ยวมันหลุดนะครับ แล้วก็ขึ้นชัตเตอร์นะครับ มันก็จะหมุนตามไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้ผมก็จะปิดห้องฟิล์มแล้วนะครับ ผมแต่ถ้าใครไม่ชัวร์เนี่ยก็กดถ่ายทิ้งไปก่อนแล้วหมุนต่อก็ได้นะครับ ให้ร่องเนี่ยหนามเตยเนี่ยมันเกี่ยวคู่กันอย่างนี้นะครับ ขนานกันพอดีนะครับ ผม แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝานี้ไปก่อนกันฟิล์มเสียนะครับ ขึ้นต่อให้สุดนะครับ สังเกตว่าตัวก้านกอฟิล์มเนี่ยมันจะหมุนตามนะครับผมเพราะเราขึ้นชัตเตอร์ไปเนี่ยมันจะหมุนตามนะครับ นี้นะครับผม นี่เราก็เอาสามารถไปถ่ายได้นะครับ ถ้าเราหมุน ไอเนี่ยตัวก้านกอฟิล์มไม่ตึงนะครับ เราขึ้นชัตเตอร์บางทีมันอาจจะตอนแรกๆอาจจะไม่หมุนตามนะครับ เพราะว่าฟิล์มแต่ละตัวเนี่ยเขาออกแบบมาต่างกันเล็กน้อยนะครับ ด้านใน โอเค พอเราจะกอฟิล์มกลับนะครับ ก็กดปุ่มด้านใต้นะครับ ผมกดไปปุ๊บ เราก็มากอฟิล์มนะครับดึงก้านมันออกมา ก็หมุนตามเข็มนะครับ มันจะฝืดๆนิดนึงนะครับ ผม แต่พอมันออกมาก็จะลื่นนะครับดังแก๊กนี้ อย่างนี้ครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ผม แล้วก็หมุนต่อให้มันกลับเข้ากลับให้หมดเลยก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเหลือหางไว้ใช้ในกล้องรุ่นอื่นๆต่อนะครับ ก็เลยจะไม่หมุนต่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึง rewind knob ขึ้นมาอีกครั้งนึงครับ แล้วก็เปิดห้องฟิล์มมานะครับ ผม สังเกตว่าหางฟิล์มก็จะออกจากตัว winder นะครับ แล้วก็ดึงฟิล์มไปล้างได้เลยนะครับ ผม โอเค เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ